คลิปนี้เรามาดูอำเภอสีดาจังหวัดนครราชสีมาสีดาก็อยู่บน เส้นถนน หมายเลข2นะครับ ตัวอำเภอเลี้ยวต้องเลี้ยวเข้าไปด้านซ้ายเข้าไปนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้เข้าตัวอำเภอนะครับ เราจะมานั้น สีดานี่ก็ไปทางชุมทางก็ไปชัยภูมิได้ ไปประทายได้นะครับ สีดาเนี่ย ตัวอำเภอก็เข้าไปประมาณ2 กิโลนะครับสีดา เลี้ยวซ้ายเข้าไปเนี่ยไปอำเภอประทายได้ ก็เป็นชุมทางครับ ตัวอำเภอก็ จะไม่ หนาแน่นเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะ อยู่ถนนมิตรภาพเป็นหลักนะครับ ส่วนใหญ่คนก็จะมองว่าสีดาเป็นทางผ่านนะครับ ส่วนที่อำเภอไปอำเภอประทายก็จะตัดไปทางนู่นมหาสารคามร้อยเอ็ดได้ตอนนี้ก็ผ่าน ทุ่งกุลาร้องไห้เลยครับ คนก็รู้จักอำเภอสีดาก็ เป็นแค่ทางผ่านไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่แต่ว่าก็เอามาให้ดูนะครับว่า ตัวอำเภอ เป็นยังไง ถนน202นะครับ เราก็จะไป ตัวอำเภอกันนะครับ นี่ครับ ตัวติดมิตรภาพ ส่วนตัวอำเภอเข้าไป2 กิโล สำหรับนักเดินทางรุ่นเก่าก็จะรู้ว่าถึงสีดาแล้วก็ ใกล้เข้า ไปถึงขอนแก่นแล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับ ตัวอำเภอก็อยู่แถวนี้แหละครับจากถนนมิตรภาพ2 กิโล ไปบุรีรัมย์ได้ไปพุทธไทยสงฆ์ได้นะครับ นี่ครับตัวอำเภอ สีดา ถนนทางดีมากครับ ทำฝั่งละ3 เลนตลอด ตรงนี้ก็เป็นนี่แหละครับบริเวณปลูกข้าวที่สำคัญเลย ทุ่งกุลาร้องไห้ไปพุทธไทยสงฆ์ไป บุรีรัมย์ไปมหาสารคามออกร้อยเอ็ดได้ตรงนี้นะครับถนนหมายเลข202จะไม่ผิดนะครับ โรงพยาบาลสีดา ก็เป็นทุ่งนาครับสีดา นี่ บ้านสีดาอ๋อมาจากบ้านนี่เอง เข้าชุมชนแล้วครับ ที่ว่าการอำเภอก็อยู่ด้าน ขวาเข้าไปนี่นะครับ จะไม่ อยู่ในชุมชนครับที่ว่าการอำเภอ เป็นทุ่งกว้างเลยครับอำเภอสีดาในทุ่งกว้างเลยภูเขาไม่มีนะครับที่ เห็นอยู่นะครับ ในบ้านสีดา โรงเรียนบ้านสีดา โรงเรียนวัดบ้านสีดาอ๋อ ตัวอำเภอเข้าตรงนี้นะครับ ตัวอำเภอเข้าข้างในนะครับ นี่ตัวอำเภออยู่ตรงนี้ครับเป็นตัวอำเภอสีดา ที่ว่าการนะครับ นี่เป็นศูนย์ราชการนะครับ อ๋อตรงนี้เป็นศูนย์ราชการมีหลาย ๆ อย่างนะครับ มีที่ว่าการอำเภอตำรวจ สำนักงานสาธารณสุข นี่ครับ ที่ว่าการอำเภอ สีดา แม่ถ้าไม่แวะมาก็ไม่เจอนะครับได้อยู่ติดถนน น่าจะสร้างตามที่ดินนะครับ